เอ่อตอนนี้กำลังเอา ของบริจาค ขึ้นรถครับ ตอนนี้ญาติโยมได้บริจาคของมา ก็เยอะอยู่ วันนี้นะครับ ข้าวครับ มีข้าวนี่ครับข้าว เยอะครับเยอะข้าวคนนี้เยอะ แล้วก็ไข่ครับ แล้วก็เสื้อผ้าครับนี่เสื้อผ้า น้ำครับ ขนมครับ นี่ครับ นี่มาม่าครับมาม่าครับ ครับ <coughs> กับมาม่าครับ ต้องขอขอบคุณท่านมหาไพรัตน์นะครับวัดน้ำตกนะครับที่ ร่วมกับญาติโยมทางท่าเสา ได้ร่วมบริจาคมาม่าครับแล้วก็ไข่มา ให้ทางวัดทุ่งทองเพื่อจะเอาไปบริจาคกับคนยากไร้นะครับคนจนนะครับ นี่ครับมาม่าครับ ขอบคุณท่านมหานะครับและก็ญาติโยมทางท่าเสาด้วยนะครับ นี่ครับ แล้วก็ขอขอบคุณลูกศิษย์นครปฐมนะครับ หมูอ้วนครับหมูอ้วนทุ่งผักกูดนะครับ ได้ออกปลากระป๋องสี่ลัง น้ำมันพืชสองลัง มาม่าครับสามสิบกล่องนะครับ และข้าวอีกนะครับแล้วก็ขนมปี๊บอีกสองปี๊บนะครับ หมูอ้วนครับลูกศิษย์ที่ทุ่งผักกูดนะครับหมู่บ้านทุ่งผักกูดนครปฐม ครับที่อาตมาอยู่นะครับ แล้วขอบคุณโยมยานะครับ โยมยา ชิตาพรสุทธิรัตน์นะครับที่ได้ออกข้าวสารอีกยี่สิบถุงนะครับ แล้วก็น้ำอีกยี่สิบแพ็ค แล้วก็ขนมอีกนะครับแล้วก็อีกหลายๆอย่างนะครับ นี่ครับ ก็ ขออนุโมทนาด้วยนะครับ แล้วก็ญาติโยมทั้งหลายนะครับที่ออกเสื้อผ้านะครับ เสื้อผ้าด้วยนะครับ ไข่ก็หลายแผงนะครับ อ ขอบคุณโยมต้อมนะครับพุทธเคียน ออกมาอีกยี่สิบแผงครับไข่นะครับ แล้วก็พระครับพระ ครับ พระโชนะครับออกมาม่าอีกสองลัง อ่าเป็นพระลูกชายของโชตินันอยู่ร้าน ท่าเสาครับขายทุกอย่างครับ
แล้วก็สิบสองกล่อง
ครับสองลังก็เข้าสิบสองกล่องนะครับของพระโชนะครับ พระ ในวัดทุ่งทองครับ ที่ได้ออกมาม่าช่วยนะครับ เป็นลูกชายของร้านขายของที่โชตินันอยู่ที่ตลาดท่าเสานะครับ นี่ครับ แล้วก็ญาติโยมหลายๆคนครับที่ออกช่วยกันนะครับแล้วก็พระด้วยนะครับ อ่าหลายๆคนนะครับนี่ครับนี่ก็กำลังลำเลียงนะครับลำเลียง เพื่อจะเอาไปบริจาคพรุ่งนี้ครับวันที่สิบเก้านะครับ แล้วก็ตีสี่นะครับตีสี่วันนี้เดี๋ยวผักก็จะมาจากตลาดนครปฐมอีกนะครับ ก็ ผักอีกหลายอย่างครับผักสดนะครับ ที่จะเอาไปบริจาคให้กับคนยากไร้นะครับ นี่ครับ ตุ๊กตาเสื้อผ้าครับขอบคุณโยมทั้งหลายนะครับที่ออก ตุ๊กตาเสื้อผ้าเยอะแยะหมดเลยครับ ที่จะไปบริจาคนะครับแล้วก็ขนมนี่ครับขนม ของธวัชชัยครับธวัชชัย
มีข้าวด้วย
ครับมี ข้าวน้ำขนมนะครับนี่แล้วก็แพมเพิร์สครับมาจากนครปฐม ครับ
ลาลีด้วยนะ
ครับแล้วก็ลูกศิษย์ลาดลีนะครับอ่าที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
มันมันเป็นลังแล้วก็ มันจะยึด
ไม่ได้เราก็ใส่ไข่ เดี๋ยวเอาไข่มา จะไม่รู้ว่าจะลงยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไข่มาวาง
อะไรนะ
เพราะถ้ามันไม่จะลงเลย